จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ามื้อนี้ก็เช้าวันพุธเด้อจ้า จ้ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเลี้ยงควายจ้าเฮาห่อข้าวมากินน้ำจ้ามื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ผู้ใดท่านกินของง่ายมาเด้อจ้า จ้าก็มีขวดแป้งเกซ้อนจ้า อันนี้ก็30 จีบเด้อจ้านี่ แมงจีซ้อนมาจ้าแซ่บๆจ้า ไข่เต็มท้องเลยจ้า จ้าควายจ้ากินหญ้าให้เพิ่นจ้า มื้อนี้วันพุธจ้าเด็กน้อยไปโรงเรียนจ้า บุญสู้บุญสู้หันหน้าเบิ่งกล้องแน่ จ้าเฮามาเล่นน้ำควายจ้าไปกินข้าวอิ่มแล้ว สู้หันหน้าเบิ่งกล้องแน่บุญสู้ จ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเลี้ยงควายจ้าพอดีเฮาเห็นผักหนอกจ้าเฮาก็เลยสิเก็บไปกินกับตำหุ่งจ้ามาลอส้มเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้าผักหนอกจ้า เก็บผักหนอกก็ได้จ้า โอ้สะอ่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องเรียกผักหนอก เห็นบ่จ้าเห็นผักหนอกบ่จ้างามคักบ่จ้า ผักหนอกผักหนอกคืองามแท้ เคลียร์แล้ว เคลียร์ยาวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปกินกับตำบักหุ่งตอนสวยกันจ้า นี่จ้าเห็นผักหนอกบ่จ้า งามคักจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตะใบใหญ่ๆจ้า บ่ได้เอามีดมานำจ้า เอามือดึงเอาเลยจ้า เฮาเก็บผักหนอกเฮาก็สิไล่ควายเข้าคอกได้จ้าบัดนี้สวยแล้วจ้า4 โมงแล้วจ้า ควายเข้าคอกแล้วเฮาก็สิได้ไป หยอดน้ำกรดจ้าบัดนี้ จ้าเฮาเก็บผักกันได้จ้าบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้าผักหนอกจ้า เฮาเก็บแล้วเฮาก็สิไปแช่น้ำให้เพิ่นซื่นก่อนจ้า จ้าเฮาเก็บผักหนอกกันเด้อจ้าบัดนี้ จ้าเฮาก็ได้เอาควายเข้าคอกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ เพิ่นจ้าเพิ่นนอนแล้วจ้าเพิ่นอยากนอน บุญหลายหลับแล้วติบุญหลาย หลับก่อนหมู่เลยติบุญหลาย3 โมงแลงจะค่อยออกกินใหม่เด้อ <laughs> เพิ่นนอนอยู่คอกเพิ่นสำบายได้อจ้า เอานอนบัดนี้ จ้าบัดนี้เฮาก็สิได้ไปไถ พรวนดินอ้อยเด้อจ้าบัดนี้ จ้าเฮาก็ได้มาไถร่องอ้อยเด้อจ้ามาพรวนดินให้มันจ้า พรวนดินแล้วเฮาก็สิได้เอาปุ๋ยมาหว่านจ้า ที่แรกก็พ่อเพิ่นแหละจ้าไถ เอาไปเอามาแอวพ่ออยากไถจ้า พ่อก็เลยให้ไถจ้า เตี้ยๆก็จะขับเนาะ จ้า <laughs> เตี้ยๆก็จะขับเนาะ <laughs> เลี้ยวได้ปะล่ะ <laughs> อยากขับคักจ้าแอวพอขับจ้าพ่อเพิ่นก็เลยให้ขับ พากันมาพรวนดินให้อ้อยจ้า อ้อยกำลังเกิดจ้า ซุ่มอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนบ่ทันได้ไถขึ้นคือเป็นแห้งๆจ้า แห้งคอรออยู่จ้าพอแต่มาพรวนขึ้นแล้วก็ซุ่มดีอยู่จ้าฝนตกว่าหั่นล่ะจ้า2 มื้อว่าหั่นนี่ล่ะ ซุ่มเลิกอยู่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ปลูกหม่องเฮาเกี่ยวข้าวนี่ล่ะจ้าไร่นานี่ล่ะค่ะ <laughs> พ่อเพิ่นก็จะกี้ไปจังซี่ล่ะจ้าให้อยากไถนา <laughs> ผู้ป.3 ป.4แอวอยากไถจ้าก็เลยให้ไถนี่ล่ะจ้า ปลูกลองเบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องปลูกอ้อยจ้า ผู้ใด บ่มักก็ปลูกบ่ได้คือว่าล่ะเนาะจ้า เฮาก็ว่ามันได้ดีกว่าข้าวอยู่ล่ะจ้า ไร่สองไร่ <laughs> เอารถให้มันอยู่เด้อเตี้ยๆ <laughs> เอา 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 <laughs> หลีกกัน ลูกชาวไร่ชาวสวนก็จั่งซี้ล่ะจ้า ลูกอีหยังก็ลูกอันนั้นล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็นพ่อเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำจ้า ไถแล้วไฮ่หนึ่งแล้วเด้อจ้านี่ อันนี้ไฮ่ที่สองจ้า กำลังไถอยู่นี่จ้า ไฮ่ที่สองสิแล้วซ้ำบ่บุจ้า สิเมื่อยก่อน ซุ่มเลิกอยู่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกหั้นนี่จ้า สองมื้อ เบิ่งหน้าเทิงจ้า แห้งกอกงออยู่ นึกว่าแม่นบ่ซุ่มฮอดเลิกจ้า พอดีอ้อยกำลังสอดจ้า ดินซุ่มๆ เมื่อยแล้วบ่กล้าบัดนี้ บัดนี้เปลี่ยนกันกับอ้ายเด้อจ้าบัดนี้ เปลี่ยนกันกับอ้ายไถจ้าบัดนี้ จ้า บัดนี้กำลังแล้วแล้วจ้า นึกว่ามันสิบ่แล้วไฮ่ที่สองจ้า ถ้าแม่นผู้น้องไถเบิดก็สิบ่แล้วดอกจ้า เบิ่งทรงเมื่อย บัดนี้ผู้อ้ายก็เลยเปลี่ยนจ้าบัดนี้ จ้า แล้วสองไฮ่อยู่จ้ามื้อนี้
ออกกำลังกาย <laughs> อ้อมนาเลย ไป
ออกกำลังกายครับ ไปแล้วบุญไหล ไป ไป ไป
ไปเอาไปหาหมู่มัน ได้เข้าคอกแล้ว
เออ เร็ว ไป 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 ออกกำลังกาย ไป
จ้า คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะจ้า ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณผู้ที่มาติดตามจ้า สวัสดีจ้า